นี่ค่ะโอก็ใช้ผิวมะกรูดตะไคร้แล้วก็พริกชี้ฟ้าเม็ดสีเขียวเนาะ เราก็จะตำค่ะ ตำใส่ครก ใหญ่โตโห ใช้ครกหินอันเนี้ยนะนี่โอตำไอ้นี่ไว้ตำพริกไทยดำไว้ไม่เป็นไรอะนะ เดี๋ยวก็จะตำเนี่ยค่ะพริกนี้พริกชี้ฟ้าสีเขียวแล้วก็ใบผิวมะกรูด เนี่ยค่ะโอใช้ผิวมะกรูดแบบเนี้ยเพราะว่ามาจากเมืองไทย นี่แล้วมันจะมาเป็นแกงเขียวหวานเนาะ เราซื้อไอเนี่ยค่ะพาสต้าแบบเนี้ย พริกแกงเขียวหวานนะมีที่เอดิคาเลเวอร์ก็มีค่ะ ในห้างเยอรมันในแทบเยอรมันมีหมดเลยค่ะมีทุกร้านนะเกือบคิดว่านะเกือบทุกร้านนี่ไม่ทุกร้านประมาณเอดิคาแล้วก็เลเวอร์จะมีอยู่ ที่โอเห็นนะเนี่ยค่ะเดี๋ยวก็จะตำใส่ครกนี้เดี๋ยวก็จะเป็นแกงเขียวหวานแล้ว <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่ค่ะพริกแกงที่โอตำ เราก็ใส่ไปกับ พริกแกง อันเนี้ยที่โอซื้อมาเนี่ยเนาะ พริกแกงเขียวหวานอันเนี้ยค่ะ อันนี้เนาะ ผมไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องโอใช้ มือถ่ายเฉยๆอย่างนี้แหละ ทำแบบ รวดเร็ว นี่ค่ะเราก็จะใส่ กะทิลงไปกะทิอร่อยดี ใส่ลงไปผัด นิดนึงเนาะ โอ้ย เนี่ย แล้วผัดให้มันเดือดสัก แป๊บหนึ่ง เราก็จะใส่ ไก่ค่ะใส่น่องไก่ลงไปเนาะ นี่เริ่มเดือดละ ผัดให้มันหอมหอมแล้ว หอมเลยอะ่ะ โอไม่เน้นวิธีทำนะคะโอจะมาเน้นตอนนั่งกินเนาะ <laughs> โอไม่เน้นวิธีทำอุ้ยหอมกะทิหอมพริกแกงเขียวหวานหอมอ่ะ นี่ เสร็จแล้วเดือดแล้วใช่ไหมโอก็จะใส่ไก่ เนี้ยเนาะ น่องไก่กับปีกไก่อ่ะ โอซื้อมาเมื่อกี้นี่เองที่เอดิค่ะ อยากกินก็เลยแบบว่า เนี่ย นี่ แล้วก็ผัด เพื่อนเพื่อนพี่ๆจะเวียนหัวกันไหมเนี่ย แล้วก็ผัดให้มันสุกนิดนึง ให้มันหอมๆเนาะ เดี๋ยวมาดูตอนโอกินดีกว่า ตอนโอกินมันจะ อร่อยกว่านี้ <laughs> ตอนทำมันยังไม่น่ากินนะ ตอนกินมันจะอร่อยมาก เดี๋ยวเจอกันตอนกินนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้แกงเขียวหวานโอก็เดือดอยู่แบบปุดๆแล้วเห็นไหม เดือดแบบ ว่าได้ที่อะค่ะ แบบน้ำก็ชิมแล้วก็อร่อยมาก ปรุงได้อร่อยมากๆ <laughs> แล้วนี่เห็นไหมใบโหระพาที่โอไปเก็บ จากในสวนนะคะ เดี๋ยวโอจะเอาใส่หมดถ้วยนี้เลยค่ะ ใส่หมดเลยเยอะมาก แต่ไม่เป็นไร กินให้สะใจไปเลย นี่ค่ะ แกงเขียวหวานเน้นใบโหระพา <laughs> เน้นใบโหระพานะคะ นี่เดี๋ยวใส่ไปเลย กินให้สะใจไปเลยค่ะ กินให้สะใจเต็มที่ไปเลยนะ นี่ ใส่ไปหมดเลย ถ้วยเบลเลอร์เลยใส่หมดเลยค่ะ ใส่หมดเลยเนาะ ใส่หมดเลยค่ะ หมดถ้วยไปเลย โหระพาเต็มหม้อเลย เดี๋ยวต้องเปลี่ยนหม้อนะเนี่ย ต้องใส่หม้อ นี่เอากระทะแบบกระทะก้นลึกค่ะ แกง เดี๋ยวก็จะเอาหม้อมาใส่แล้วเปลี่ยนเนาะ แล้วมาดูตอนโอกินกันนะคะทุกคน มันจะต้องอร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวมากินได้ค่ะนะคะ ขนมจีนแกงเขียวหวานกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มากินแกงเขียวหวานกันนะคะ วันนี้ว่าทำแกงเขียวหวานเพราะว่าลงไปในสวนใช่ไหมแล้วใบโหระพามันกำลังงามมากเลยเว้ยทำไมทางนี้หน้า มืดจังเลย ไม่เป็นไรไปมืดๆอย่างเงี้ยนะ เราค่อยปรับเอาทีหลัง <laughs> นี่แบบอยากกินมากโอก็เลยไปที่เอดิคาไปเอาไก่มา ไปเอาน่องไก่มาเนาะ แล้วทำแกงเขียวหวานไก่ใส่ใบโหระพาแบบเยอะๆเลยแบบหอมมาก หอมทั้งครัวเลยอะ โอ้ยมาค่ะมากินด้วยกันนะคะ แบบครั้งแรกกับการทำแกงเขียวหวานโอ้ ครั้งแรกจริงๆไม่เคยแกงเลย เพราะโอไม่ค่อยชอบกินแกงกะทิอะแต่เนี้ยแบบเห็นแล้วก็นึกยากอะอยากกินก็เลยแบบว่า หืมเราก็ตำ อร่อยอะโอก็ตำพริกเข้าไปอีกค่ะ พริกสดแล้วก็ตะไคร้แล้วก็ผิวใบมะกรูดเอ้ยผิวลูกมะกรูดเพราะว่ามาจากเมืองไทยเนาะโอก็เลย ตำใส่เข้าไปอีกนิดนึง รสชาติดีค่ะ รสชาติดีงามเลยอะ แบบ ใบโหระพา แต่มันทำไม อร่อยอ่ะ โอ้โอซื้อพริกแกงเขียวหวานจากเอดี้คามา มันไม่เผ็ดเลยอ่ะแล้วนี้โอคิดว่ามัน ไม่เผ็ดใช่ไหมโอก็เลยเอาพริกสดอะพริกชี้ฟ้า ตำใส่กับผิวมะกรูดแล้วก็ ตะไคร้ค่ะ อร่อยมาก อร่อยสุดๆไปเลย หายากเลยเนี่ย คือที่เยอรมันนะคะ ฝนมันตกอ่ะฝนมันก็ มันสลับกันตกอะค่ะ เดี๋ยววันนี้แดดออกแล้วพรุ่งนี้ก็ฝนตกอะไรเงี้ย แล้ว โหระพามันก็ยิ่งตัดมันก็ยิ่งแตกใช่ไหมคะก็เลยแบบว่า เดี๋ยวโอตัดงวดนี้เพิ่มมันแตกอีกอยู่งวดหน้าโอจะเอามาใส่แช่ห้องแข็งไว้เวลากินตอนหน้าร้อนอะ เพราะว่าปีนี้อากาศไม่ค่อยร้อนเหมือนปีที่แล้ว อร่อยอ่ะ อร่อยมาก ตอนแรกว่าจะแกงแล้วกินกับข้าวโอ้ลืมไปว่าเอ้ยโอ้มีข้าวเต้นขนมจีนนี่หว่าแกงเขียวหวานกินกับเส้นกินกับขนมจีนดีกว่า กะทิมันไม่ค่อยข้นเพราะอะไรไหมเพราะว่าใส่น้ำไปเติมน้ำลงไปอีกจริงๆไม่ต้องเติมน้ำก็ได้นะ ใช้กะทิกระป๋องก็พอแล้วอะไม่ต้องใส่น้ำแล้วอะไรเงี้ย พอน้ำจากผักมันก็ออกมาอีกแล้ว อุ้ย เส้นลื่นอะ อร่อย อร่อยมาก ใบโหระพา เอาใส่ใบโหระพาแบบสะใจมากเลยอะเต็มกระทะเต็มหม้อเลย อร่อยมาก กินสะใจเลย โหแบบ จานแบบเต็มที่เลยอะจานใหญ่เลยอะ กินแบบว่าให้สะใจเลยนะ แบบหายากเลยกินครั้งเดียวก็แบบว่าหายากไปเลย แต่ว่าพริกแกงเขาเผ็ด เพราะว่าเขาตำพริกสดใส่ไปอีกไง พริกสดพริกชี้ฟ้านะเขาตำที่เขาบอกไว้อะ โอ้ยเขาตำพริกสดแล้วก็ตะไคร้แล้วก็ผิวมะกรูด เขาคุยกับแม่ใช่ไหมที่เมืองไทยเนาะแม่บอกว่าตั้งแต่เป็นโควิดนะ แม่กินแต่แบบ ยาต้มอะยาหม้ออะแบบผักผลพวกสมุนไพรอะ ฟ้าทะลายโจร อะไรอะ
Mama,
บอระเพ็ด
Mama,
ครับ
ich kann nicht mehr. Nee. Mama, ich kann nicht mehr.
อือหือ เดี๋ยวเจ็บลูก สวัสดีครับสิ สวัสดีคร
Darf ich dich
ับ แม่เอาติมให้เอาไหม
Nein, komm mit mir, mit auf mein Zimmer.
เดี๋ยวแม่ หมุนกล้องหนีแดด แดดมัน เดี๋ยวแดดมันก็ล่มเดี๋ยวแดดมันก็ สว่าง อร่อย เนาะถ้าใครชอบกิน แบบรสจัดอ่ะก็ตำพริกใส่ลงไปอ่ะเพราะว่าพริกแกงแดงแล้วก็พริกแกงเขียวหวานนะ ในร้านเอดิคากับเลเวอร์มันมีขายอยู่ อร่อย
Is auch nicht
ใกล้จะหมดแล้วค่ะทุกคนค่ะ อร่อย
I
เหลืออีก 2-3 คำก็จะหมดละ อร่อยมาก
Oh. Okay. Brisbane can skip. Okay.
ตัวมึงก็ชอบกินเส้นขนมจีน อร่อยอ่ะ
Hä?
อร่อย หมดแล้ว ไม่ไหวแล้วจุกมาก ชามใหญ่มากดูดิ ดูชามดิ ชามใหญ่เท่าหน้ากูเลยไหม ไม่ไหวแล้ว ท้องแตก โอ้ย ท้องจะแตก เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะว่าโอจะมาทำอะไรแล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันนะคะแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของโอเนาะ คลิปนี้โอก็ลาไปแค่นี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ